บอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะ <Wow. S 1> คนอะไรทำไมมันเทขนาดเนี้ยอ่ะเด็ hmm. กเด็กนะเขายังบอกพี่โ oh, hey. mm hmm. อม,มึ่งเฟี้ยวจวัดฮ e y หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะคนอะไรทำไมมันเทได้ขนาดเนี้ยเด็กเด็กนะเขายังบอกพี่โอมึงเฟี้ยวจัดฮ e y หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะหรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะผู ก็อย่างเซียวนักการเมืองจนคนขคายบามีเกี้ยวการันตีคุณนับภาวะผมเฟี้ยวอ่ะผมไม่ได้เกิดมาเพื่อแรปแค่อย่างเดียวเพราะถ้าทำได้แค่นั้นคงไม่เฟี้ยวคนบางคนได้แค่แรปเขาบอกเรียวแต่ถ้ามาเทียบกับผมผมว่าเขายังไม่เฟี้ยวกระเป๋าน,นี่แบรนด์เนมเกงยีนก็บฮาลายโฟนตัวท็อปนะผมก็มีจะเปิดไปเจอแต่ดราม่าเรื่องเพลงให้อิวสล็กไปชั่นผมยกให้กาคาถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเอาไว้แลออ้วเชอกัน